ผมเคยได้ยินสมัยเด็กๆเนี่ยครับว่าไอ้รถดับเพลิงอะไรที่มีอยู่เนี่ยนะครับที่เวลาเกิดเหตุเนี่ย
ฮะฮะ ครับ
ส่วนตัวนะครับออกเงินส่วนตัว
ครับ เออ
เขาบอกว่าเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ารัฐไม่มีงบพวกนี้
ครับ
จะเอางบไปทำอย่างอื่นหมดพวกรถดับเพลิงพวกอะไรพวกนี้บางทีเอกชนอ่ะเป็นคนออกเงินและสั่งซื้อให้
อืม อืมอืมอ่าฮะ
ครับแต่อย่างนี้เป็นต้นเขาบอกว่ามันเขารักจริงๆที่จะทำงานแบบนี้เขาอยากจะช่วยจริงๆเขาก็ลงทุนของเขาเองแล้วเขาช่วยแล้วเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆอันอย่างมูลนิธิหลายอันที่มีอยู่ที่มีชื่อเสียงอยู่เขาก็ซื้อรถกู้ภัยเขาก็ซื้ออะไรเป็นของเขาเองนะจะมารอให้รัฐช่วยเหลืออะไรมันคงเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ อืม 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 ครับ อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจุดหนึ่งเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกที่จะต้องเกิดซึ่งในอดีตมันก็มีเกิดมาแล้วหลังจากเนี้ยจะเยียวยาประชาชนอย่างไร
อืม อืม
จะเยียวยาธุรกิจอย่างไรจะทำให้ช่วงที่เขายากลำบากเนี่ยมันดีขึ้นมามากน้อยขนาดไหนนะครับตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็นแต่ไอ้ที่ผมตั้งหัวไว้แต่ทีแรกนะครับพี่
ครับ อืม ครับ อืม
เงินมันไม่มี
<laughs>
เงินไม่มี
ครับ
นะเงินมันถูกกำหนด
อ่า
เนี่ยจากไอ้นโยบายเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยครับ
คือ ครับคือถ้าอย่างรัฐมีข้อจำกัดถ้ายอมรับสภาพว่ากูถังแตกกูไม่มีเงิน
ครับ
ก็ใช้วิธีการชดเชยโดยที่รัฐไม่ต้องควักอาจจะแบบว่าเว็บภาษีหรือไม่อย่างกรณีเด็กอาชีวะที่คุณเรียกเขามาใช้งานหามรุ่งหามค่ำเนี่ยเฮ้ยคุณยกเว้นค่าเล่าเรียนให้เขาได้ไหมอ่ะเพราะเด็กอาชีวะจำนวนไม่น้อยนะที่ขาดสภาพคล่องทางการเงินและอาจจะเป็นหนี้กยศอยู่เนี่ยคุณเวฟค่าเทอมให้เขาปีนี้ทั้งปี
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วอุปกรณ์การเรียนคุณช่วยสนับสนุนเด็กกลุ่มนี้ได้ไหมคุณใช้แรงงานเขาอะแล้วจะรีดแรงงานเขาโดยที่เขาไม่ได้อะไรเลยเนี่ยผมว่ามันก็ใจร้ายเกินไปนะอ่าฮะ
อืม อืม ครับ
ครับอาจารย์สุรชัยมองยังไงครับมาตรการเยียวยาตรงนี้อ่าฮะ
โอ้ผมมีวิธีง่ายนะก็คือเรื่องภาษีเนี่ยผมแนะนำนะไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะรัฐบาล
จะต้องยังไง อ่า อ่าฮะ
ก็คือประกาศไปเลยว่าเนี่ย เอกชนเนี่ยถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยถ้าจะมีเงินหน่อยก็
ยกเว้นไปเลย อืม
ไม่ใช่คุณจะมาบริจาคสัก50,000เนี่ยสมมุติ
อืมอืม
หักภาษีไป5 เท่าเลยอ่ะปีเนี้ย
อืม
อ่า อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะจะหลั่งไหลมาแบบโอ้โห
อืม อืม
เพราะคนบริจาคอะเขาว่าอยากบริจาคอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ก็ถ้าเกิดได้สิทธิ์เรื่องอย่างนี้มาช่วยเนี่ยเขาก็ยิ่ง
อืมเป็นผลพลอยได้ใช่ไหมเออใช่
เต็มใจแล้วก็
ใช่
ขอให้มันมี center ให้มันชัดเจน
อ่า
นะครับว่าเงินไปแล้วมันเข้าในระบบแล้วมันสามารถกระจายเงินไปช่วยได้อย่างจริงจัง
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นบริษัทก็หักไปเลย5
อืม
เท่าอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือ อย่างว่านะครับถ้าเทียบกับบอกว่า เอ๊ะไปคิดทีซิ ของขวัญปีใหม่หน่วยงานรัฐหน่วยแต่ละหน่วยจะให้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ครับ
เขาก็จะไประดมกันมาแล้วก็คิดมา
เออ อ่า
แล้วก็มารวมแพ็กเกจแล้วก็
อืม
บางหน่วยก็มุบมิบมุบมิบเอาของที่ให้อยู่ประจำประจำอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ก็ มาใส่ซองให้อย่างเงี้ย
อืมฮึ
เออเหมือนกัน
อืม